อี พี นี้ไปทำความรู้จักกับคำสาปเวียงจันทน์หรือคำสาปพันปี เกี่ยวกับสปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้านเรากันดีกว่า เป็นตำนานที่กล่าวว่าแผ่นดินลาวนั้นถูกสาปไม่ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นเวลากว่าพันปี ซึ่งก็เชื่อว่าสาเหตุมาจากการกระทำในอดีต วลีนี้เนี่ยไม่ได้แปลถึงคำสาปที่เป็นความหมายตรงตัวตามอักษร แต่ว่าสะท้อนถึงความเชื่อแล้วก็เรื่องเล่าในวัฒนธรรมของลาว คำสาปนี้เล่ากันว่าท้าวศรีโคตรบองวีรบุรุษที่ถูกลอบสังหาร ได้ร่ายคำสาปไว้ว่า นครเวียงจันทน์จะไม่รุ่งเรืองเป็นเวลากว่าพันปี จนกว่าจะได้สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่กลับคืนมาก็คือ หนึ่ง หินฟูน้ำ สอง งูใหญ่ สาม ช้างเผือก และ สี่ ค้องสันติภาพ ก่อนหน้านั้นนั้นนานมากที่นครเวียงจันทน์เกิดความเดือดร้อนมีช้างป่าจำนวนนับล้านล้านตัวเลยมาบุกรุกทำลาย เลือกสวนไร่นาของชาวบ้านแล้วก็พังบ้านเรือนด้วย จนทำให้ท่านเจ้าเมืองเวียงจันทน์นั้นต้องออกประกาศหาคนมาปราบช้าง โดยตั้งเงื่อนไขไว้ว่าหากผู้ใดปราบช้างได้จะพระราชทานพระราชธิดาแห่งเวียงจันทน์ให้เป็นคู่ครอง ครานั้นเองท่านท้าวศรีโคตรผู้มีอาวุธวิเศษเป็นพระตะบองเพชร เป็นผู้มีวิชาอาคมในตัวด้วยหาใครเทียมเท่า จึงรับอาสาจะมาปราบช้างให้ สำหรับท่านท้าวศรีโคตรนั้นมีการสันนิษฐานว่าท่านเป็นชาวกุย ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์พื้นเมืองที่เก่งเรื่องช้างปราบช้างมาตั้งแต่โบราณ มาจากแถบดินแดนศรีโคตรบูรณ์จึงเรียกว่าท่านท้าวศรีโคตร และก็ยังบอกอีกว่าท่านท้าวศรีโคตรนั้น ทรงมีฤทธานุภาพฆ่าไม่ตาย สามารถลากท่อนซุงขนาดใหญ่มาทำกระบองได้ กระบองที่ทำนั้นก็เอามาปราบช้างนับล้านตัวให้กับอาณาจักรเวียงจันทน์ จนเป็นที่มาของคำว่าอาณาจักรล้านช้าง เมื่อท่านท้าวศรีโคตรนั้นปราบช้างได้สำเร็จ เจ้าเมืองเวียงจันทน์จึงพระราชทานพระราชธิดาตามที่ลั่นวาจาเอาไว้ พร้อมทั้งสร้างปราสาทให้ ในเวลาต่อมาเจ้าเมืองเวียงจันทน์นั้นเกิดระแวงท่านท้าวศรีโคตรขึ้นมา ว่าจะมาชิงบัลลังก์จึงได้ออกอุบายต่างๆ เพื่อที่จะกำจัดท่านท้าวศรีโคตรแต่ว่าไม่สำเร็จ เพราะตัวท้าวศรีโคตรนั้นฟันแทงไม่เข้า จึงหลอกใช้ให้พระราชธิดาของตนไปถามท่านท้าวศรีโคตรว่าจุดอ่อนในตัวท่านนั้นอยู่ที่ไหน จึงได้รู้มาว่าจุดอ่อนของท้าวศรีโคตรคือทางทวารหนัก และคิดอุบายในการทำร้ายและสังหาร ท่านท้าวศรีโคตรด้วยคมหอกทางทวารหนัก ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตท่านท้าวศรีโคตรก็ได้ร่ายมนต์สาปแช่งนครเวียงจันทน์ให้พบกับความพินาศล่มจม หากจะเจริญก็ให้เจริญได้แค่ รุ่งแค่ช้างพับหู รุ่งเพียงงูแลบลิ้น ความหมายก็คือรุ่งเรืองแค่ช่วงเวลาสั้นๆ หากจะต้องการพ้นคำสาปก็ต่อเมื่อมีหินฟูน้ำ งูใหญ่ ช้างเผือก และค้องสันติภาพโลก เรามาดูสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่นี้ หินฟูน้ำ สัญลักษณ์แห่งปาฏิหาริย์และความศรัทธา งูใหญ่ตัวแทนของพญานาคผู้พิทักษ์แม่น้ำโขง ช้างเผือก สัตว์มงคล นำความมั่งคั่งและอำนาจ ฆ้องสันติภาพโลก สัญลักษณ์แห่งความสงบสุขและความสามัคคี การตีความว่าการปลดปล่อยคำสาปอาจเกิดขึ้นเมื่อสัญลักษณ์ทั้งสี่นี้ปรากฏขึ้น หินฟูน้ำนั้นอาจจะหมายถึงสะพานข้ามแม่น้ำโขง สะพานที่กล่าวนี้ก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวสร้างแห่งแรกที่จังหวัดหนองคาย งูใหญ่อาจจะหมายถึงรถไฟความเร็วสูง ช้างเผือกอาจจะหมายถึงลาวนั้นได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดอาเซียน หรือว่ามีนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศลาว แต่ว่าสำหรับคำว่าช้างเผือกในความหมายของลาวเนี่ยได้ข้อมูลจากไกด์ท้องถิ่น มีความหมายที่ลึกซึ้งมาก เพราะว่าช้างเผือกในที่นี้เนี่ยหมายถึงมีผู้มีบุญบารมี มีบุญญาธิการสูงเข้ามาในประเทศลาว นั่นก็คือองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าของไทยเรานั่นเอง พระองค์นั้นเสด็จพระราชดำเนินไปเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์สำคัญและมีนัยยะหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของเมืองลาวเองด้วย พอเรามองในมิติของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเองเนี่ย เพราะว่าในพระราชพิธีเปิดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั้น องค์ในหลวงรเก้าของเราเป็นองค์ประธานร่วมกับนายหนูฮักภูมิสวรรค์ประธานของประเทศสปป.ลาวในขณะนั้นเนี่ย เป็นการกระชับความสัมพันธ์แล้วก็เปิดหน้าประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ของสองประเทศในบริบทใหม่จากที่เคยระแวงกันเกี่ยวกับสงครามอินโดจีน กลายมาเป็นมิตรประเทศคู่ค้าแล้วก็เป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น และมองในมุมของเศรษฐกิจ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งนี้ถือเป็นปฐมบทที่ทำให้นโยบายในการปรับยุทธศาสตร์ของประเทศลาวเอง จากประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลหรือว่าแลนด์ล็อก ไปสู่ประเทศที่เป็นจุดเชื่อมต่อก็คือแลนด์ลิงก์เป็นรูปธรรมมากขึ้น เพราะว่าหลังจากการเปิดใช้สะพานดังกล่าวนี้ ภายในตัวสปป.ลาวเองก็ได้มีการก่อสร้างโครงข่ายคมนาคมทางบก ที่สามารถเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านได้ ทั้งแนวเหนือใต้ ตะวันออกตะวันตกได้อย่างต่อเนื่อง จากสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งแรกที่หนองคาย ต่อมาอีกสิบกว่าปีก็ได้มีการเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองที่มุกดาหาร เป็นการเชื่อมกับสวรรณเขต แล้วก็มีการเปิดเส้นทางหมายเลขเก้า เชื่อมระหว่างมุกดาหารสวรรณเขตและเมืองเว้ของเวียดนาม แล้วก็ปริศนาข้อที่สี่ ฆ้องสันติภาพโลก คือการที่ประเทศลาวนั้นได้รับฆ้องสันติภาพโลก โดยลาวเป็นประเทศที่สี่ถัดจากเวียดนาม ที่ผ่านมานั้นลาวเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติ และสามารถรักษาเสถียรภาพและความสงบของประเทศไว้ได้ โดยสปป.ลาวนั้นได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองแห่งสันติภาพในปี พ.ศ. ส สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยทางคณะกรรมการสันติภาพโลกของประเทศอินโดนีเซีย ได้มอบค้องสันติภาพโลกให้กับสปป.ลาว เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปัจจุบันนั้นค้องเนี้ยตั้งอยู่บริเวณเดียวกันกับประตูชัยที่ติดกับสวนสาธารณะ วันนี้เมืองเวียงจันทน์และประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหลุดพ้นจากคำสาปแล้ว จะด้วยความเชื่อหรือเหตุผลใดก็ตาม ภาพที่ปรากฏต่อสายตาชาวโลกในเวลาที่ผ่านมา ลาวมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าบนอัตลักษณ์แห่งชนชาติลาวอย่างชัดเจน หากใครเคยไปเที่ยว หรือว่าเคยผ่านตากับสัญลักษณ์ทั้งสี่นี้ เรามาเม้าท์มอยด้วยกันก็ได้นะ